ห้าเงื่อนไขที่ทำให้คุณออกรถได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเช็คกันดูครับ อย่างแรกนะครับนั่นคืออายุของลูกค้าเองนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่เกิน หกสิบ ปี ถ้าอยู่ในเรนจ์อายุนี้ แต่ถ้าสมมติเป็นข้าราชการบำนาญอาจจะยืดหยุ่นได้อีกนิดหน่อยนะครับ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ อาจจะยังได้อยู่นะครับ อ่าอย่างที่สองนั่นคืองานของลูกค้านะครับอาชีพของลูกค้าอ่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว นะครับหรือว่าอาชีพที่เป็นพนักงานหรือข้าราชการนะครับหรือรับจ้างทั่วไปฟรีแลนซ์นู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับขอแค่มีอาชีพที่เป็นมีนายจ้างรับรองแล้วก็มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน นะครับในคือในส่วนของอาชีพแล้วก็อย่างที่สามนั่นคืออายุงาน นะครับอันนี้อาจจะเกี่ยวพันในส่วนของอาชีพที่มีอายุงานเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นอาอาชีพที่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการนะครับตัวนี้จะอยู่ที่สี่เดือนขึ้นไปนะครับผมบางบางเคสบางกรณีก็จะเป็นสี่เดือนหรือหกเดือนนะครับอ่ะถัดมาก็คือในส่วนของรายได้ของลูกค้าเองนะครับว่ารายได้ cover สองหรือสามเท่าของค่างวดไหม นะครับอันนี้คือเริ่มต้นที่สองถึงสามเท่าของค่างวดอย่างสมมติค่างวด หนึ่งร้อยบาทสองเท่าก็คือรายได้ลูกค้าต้องสองร้อยบาทหรือสามเท่าก็รายได้ลูกค้าต้องสามร้อยบาท อยู่ที่ รายได้ของลูกค้าด้วยในส่วนของรายได้นะครับบางเคสบางกรณีอาจจะไม่ถึงสามเท่านะครับอาจจะสองเท่าก็ได้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ part ของอายุงานหรือว่าที่อยู่ของลูกค้าด้วยนะครับเอามาอ้างอิงเพิ่มเติม นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เป๊ะๆนะครับว่าต้องสองหรือสามเท่าเท่านั้นนะครับอาจจะยืดหยุ่นได้อีกอ่าก็ขึ้นอยู่กับเครดิตข้อมูลลูกค้าด้วยแล้วก็อย่างที่ห้านะครับนั่นก็คือเครดิตของลูกค้าเองนะครับว่ามีการออกรถมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าแล้วก็มีการจ่ายตรงมีล่าช้าหรือว่ามีติดเครดิตคืนรถ บัตรเครดิตนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับตัวเครดิตรวมไปถึงการใช้พวก Shopee Lazada Shopee Pay การกู้ยืมสินเชื่ออื่นๆด้วยนะครับตัวนี้ข้อมูลเครดิตอาจจะลิงก์ลิงก์กันอยู่ นะครับถ้าข้อมูลลูกค้ามีการอาจจะมีการกู้แต่มีการใช้มีการ จ่ายคืนที่ตรงไม่ล่าช้านะครับตัวนี้ก็กลายเป็นลูกค้าที่มีประวัติดีเครดิตดีสามารถออกรถได้ง่ายนะครับแต่ในบางเคสบางกรณีที่แบบติดเครดิตนะครับก็จะมีในส่วนของอื่นๆพิจารณาด้วยอย่างสมมติเคยติดบัตรเครดิตแต่ว่ามีการจ่ายงวดบ้านงวดรถที่ตรงปกติอ่าตัวนี้ก็ อาจจะมีส่วนช่วยให้ออกรถได้ง่ายขึ้นนะครับก็อาจจะมีโอกาสผ่านได้ง่ายขึ้นแล้วก็สำหรับลูกค้าที่สงสัยนะครับบางคนอาจจะไม่เคยออกรถเลยไม่เคยยื่นบัตรเครดิตไม่เคยออกรถไม่เคยผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรเลยนะครับในส่วนของประวัติข้อมูลตัวนี้ลูกค้าสามารถออกได้แน่นอนนะครับก็คือ อาจจะดูในส่วนของรายได้หรือว่าอาชีพอื่นๆเข้ามาควบควบคู่กันไปด้วย นะครับแต่ว่าออกได้นะครับไม่เคยมีประวัติเครดิตเสียเนี่ยออกได้แน่นอน ครับผมใครที่ต้องการสอบถามหรือสงสัยข้อมูลส่วนไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่ออกรถ Zontes ไปแล้วนะครับ แนะนำรีวิว หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Zontes PJ มอเตอร์ครับ
ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น กับการปรับชิวหน้าได้ขณะขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า ถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบหก ลิตร ให้คุณเดินทางได้ไกลกว่า มาพร้อมช่องเก็บของขนาดใหญ่บริเวณด้านหน้า ซ้าย ขวา และให้ความสะดวกที่มากกว่าด้วยพอร์ตชาร์จเร็ว แบบพอร์ตคู่ Type A และ Type C และที่ชาร์จเร็วแบบพอร์ตเดียว เบาะนั่งกว้าง สัมผัสสบายระดับโซฟา พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวก Full Face ได้สองใบ พร้อมติดตั้งแกนโช้คมาให้ ช่วยการเปิดและปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ตอบโจทย์การใช้งานกับพื้นที่วางเท้าที่เว้าหลบช่วงขา ให้สามารถวางเท้าถึงพื้นได้อย่างมั่นใจ พักเท้าคนซ้อนแบบกดเปิด มาพร้อมยางรองกันลื่น ให้ Zontes support คุณในทุกการขับขี่ Zontes สามห้าศูนย์ อี